SailorB。
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะพบกับช่อง SailorB Channel คลิปนี้เป็นการสปอยภาพยนตร์ rom-com อย่างเรื่อง ยี่สิบเจ็ด Dresses เพื่อนเจ้าสาว ยี่สิบเจ็ด วิวาห์เมื่อไรจะได้เป็นเจ้าสาว จะเป็นอย่างไรเมื่อหญิงสาวผู้หลงใหลการรับจ้างเป็นเพื่อนเจ้าสาวตามงานแต่งกว่า ยี่สิบเจ็ด ครั้ง ดันสะดุดตาเข้ากับหนุ่มนักข่าวคอลัมน์สังคม ในขณะที่เธอกำลังวิ่งร่อนไปตามงานแต่งควบกะทีเดียวสองงานในเวลาเดียวกัน จนทำให้ชายหนุ่มเริ่มตามติดชีวิตเธอด้วยความน่าสนใจบางอย่าง ความชุลมุนแสนปั่นป่วนจึงได้เริ่มต้นขึ้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปฟังพร้อมๆกันเลย หากเพื่อนๆ คนไหนอยากจะสนับสนุนช่องของเรา ก็สามารถสมัครสมาชิก เพื่อเลี้ยงเหมียวอ้วนให้เติบโตไปพร้อมๆกัน หรือจะเลือกกดปุ่ม Super Thanks ที่อยู่ด้านล่างของคลิปนี้ เพื่อสนับสนุนให้กันตามต้องการ รีบสมัครสมาชิกวันนี้ เพื่อรับสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า อย่าลืมมาเข้าแก๊งเหมียวอ้วนด้วยกันเยอะๆนะ เปิดเรื่องมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ณ งานแต่งที่โบสถ์แห่งหนึ่ง จะทำให้เราได้เห็นเจน เด็กสาวในวัย แปด ขวบ กับเทส น้องสาวที่อายุห่างกันเพียงไม่กี่ปี ที่กำลังมาร่วมงานแต่งของญาติฝั่งเจ้าสาวด้วยความตื่นเต้น มันเป็นงานเลี้ยงฉลองใหญ่ครั้งแรก หลังจากที่แม่ของพวกเธอเสียไปได้ไม่นาน ซึ่งพ่อก็ยังทำใจไม่ได้กับเรื่องนี้เท่าไหร่นักขณะที่กำลังไปเข้าห้องน้ำ เจนบังเอิญได้ยินเสียงเจ้าสาวสบถออกมาด้วยท่าทางสติแตก จากการที่ชุดของเธอขาดอย่างกระทันหัน ทำให้เจนได้เข้าไปอาสาซ่อมชุดนั้นให้ โดยการนำริบบิ้นร้อยผูกเป็นโบตกแต่งอย่างสวยงาม จนสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้เป็นอย่างดี และในวินาทีนั้น เด็กสาวตัวน้อยก็ตกหลุมรักงานแต่งงาน เพราะเธอรู้สึกดีเมื่อได้ช่วยเหลือคนคนหนึ่งไว้ในวันสำคัญที่สุดในชีวิต แถมยังทนรอวันของตัวเองแทบไม่ไหวไปอีกด้วยหลายสิบปีผ่านไป เจนได้ลองสวมชุดแต่งงานอย่างสง่า ราวกับเจ้าหญิงในเทพนิยาย แต่แล้วบรรยากาศทุกอย่างก็ต้องหยุดลง เมื่อเสียงโทรศัพท์ได้ดังขึ้น ทำให้ได้รับรู้มาว่าชุดนี้ไม่ใช่ของเธอ ซึ่งมันก็เป็นของเจ้าสาวอีกคนที่ไม่ว่างมาลองชุดในวันนี้ เจนที่ตัวเท่ากันจึงได้อาสามาเป็น fitting แทนให้ ในตอนนี้เจนเปิดรับ job เล็กๆ อาสารับงานเป็นเพื่อนและผู้จัดการส่วนตัวของเจ้าสาว ด้วยความหลงใหลในครั้งที่ยังเป็นเด็กเธอมีเพื่อนสาวสุดซี้อย่างเคซี่ที่ทำงานอยู่ในบริษัทนิตยสารเดียวกัน แถมยังมาร่วมเป็นเพื่อนเจ้าสาวในงานแต่งครั้งนี้อีกด้วย และเมื่อใกล้ถึงช่วงงานเลี้ยง เจนที่กระวนกระวาย ก็ทำท่าทีแอบเนียนออกจากงานไปด้วยความเร่งรีบ เธอจ้างเหมารถแท็กซี่ให้วิ่งวนส่งตลอดคืน ระหว่างงานแต่งสองงาน ด้วยค่าจ้างกว่า สามร้อย ดอลลาร์ ภายใต้เงื่อนไขเพียงข้อเดียว คือคนขับห้ามแอบมองเธอขณะเปลี่ยนชุดอยู่ที่หลังเบาะ เพราะไม่เช่นนั้นเขาจะถูกหักเงินครั้งละ ยี่สิบ ดอลลาร์ และเมื่อตกลงกันได้แล้วนั้น ภารกิจของเจนก็ได้เริ่มต้นขึ้นไปอย่างทุลักทุเล เธอไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวคอยจัดการทุกอย่างควบกะแบบสองงานในคืนเดียว ท่ามกลางความสงสัยของชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่ก็ได้แอบมองดูเธออยู่ไม่ห่าง ซึ่งสุดท้ายในคืนนั้นทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี และคนขับแท็กซี่ก็ได้เงินค่าจ้างไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ ตามข้อตกลงที่เขาฝืนไม่ได้ด้วยเช่นกัน ซึ่งระหว่างพิธีโยนช่อดอกไม้ของเจ้าสาว เจนที่สู้สุดใจก็ถูกชนล้มกระเด็นจนหมดสติไปทำให้ชายหนุ่มที่แอบมองดูเธอตั้งแต่แรกก็ไม่รอช้าที่จะเข้าไปช่วยเหลือ เขาได้แนะนำตัวเล็กน้อยว่าตัวเองคือเควินนักเขียนคอลัมน์ข่าวก่อนจะขอติดรถหารค่าแท็กซี่กลับมาด้วยกันทั้งสองได้พูดคุยทำความรู้จักกันไม่มากนักเพราะดูเหมือนว่าเควินจะแสดงทัศนคติที่ไม่ชอบอุตสาหกรรมงานแต่งงานเอาเสียเลยทำให้เจนได้เผลอหงุดหงิดใส่เขาไปด้วยและแยกจากกันไปแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นักแต่แล้วเธอก็ดันลืมสมุดบันทึกตารางงานทั้งหมดของตัวเองเควินจึงได้เก็บมันเอาไว้โดยการถือวิสาสะเอามันขึ้นมาเปิดดูทำให้เห็น list รายชื่องานแต่งงานมากมายซึ่งมันก็ได้สร้างความสงสัยให้กับชายหนุ่มอยู่ไม่น้อยที่อพาร์ตเมนต์ของเจนทำให้ได้เห็นว่าของสะสมสุดโปรดของเธออีกหนึ่งอย่างคือชุดเพื่อนเจ้าสาวจากงานที่เธอได้ไปช่วยเหลือเอาไว้มากมายแถมยังรู้สึกดีทุกครั้งเมื่อได้เห็นคู่รักเข้าสู่ประตูวิวาห์กันอย่างมีความสุขซึ่งเธอก็มักจะอ่านคอลัมน์งานแต่งที่ถูกทำข่าวในหนังสือพิมพ์จากนักเขียนคนหนึ่งตัดเก็บไว้อยู่เสมอเพื่อสะสมทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับงานแสนรักของตัวเองไปด้วยความภาคภูมิใจเรื่องราวดำเนินให้เห็นว่าเจนเป็นสาวสุดเนียบที่ทำตามระเบียบแบบแผนของตัวเองทุกอย่างเธอเป็นเลขาให้กับเจ้าของบริษัทอย่างจอร์จหนุ่มสุดหล่อท่าทางอบอุ่นที่มีไลฟ์สไตล์ลุยๆชอบเดินป่าปีนเขาเป็นนักอนุรักษ์นิยมและมีเพื่อนซีเป็นน้องหมาหนึ่งตัวแถมเขาก็มักจะคอยหยอดคำหวานชื่นชมความเอาใจใส่ของเจนอยู่เสมอโดยที่ไม่รู้เลยว่าสิ่งนี้มันทำให้เธอแอบคลั่งรักเขามากๆอย่างที่เจนก็ไม่กล้าแสดงออกมาต่อหน้าชายหนุ่มให้ได้รับรู้เท่าไหร่ยกเว้นกับเคซี่ที่ได้รับรู้ทุกอย่างและตบหน้าเจนให้ตื่นจากฝันอยู่ทุกครั้งเมื่อเธอเพ้อถึงเขาแต่ไม่ยอมบอกความรู้สึกของตัวเองในช่วงบ่ายของวันหนึ่งเจนได้ไปรับเทสน้องสาวจากสนามบินหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานหลายปีซึ่งเทสก็เติบโตเป็นสาวสุดฮอตผมบลอนด์ที่มีนิสัยแสนมั่นใจในตัวเองเธอมีชีวิตหรูหราทำงานเป็นนางแบบเจ้าแม่ปาร์ตี้และเลือกคบหากับผู้ชายที่รวยอยู่เสมอแต่ในครั้งนี้เทสดันถูกหักอกและโดนไล่กลับมาจากชายเศรษฐีทำให้เธอจำเป็นต้องอ้างบอกกับเจนว่าจะกลับมาพักผ่อนที่บ้านยาวๆเพื่อหวังจะตั้งหลักให้กับตัวเองอย่างที่ก็ไม่กล้าบอกความจริงให้กับพี่ได้รับรู้ไปอีกด้วยในดึกคืนนั้นเจนมีงานเลี้ยงสละโสดของจีน่าเพื่อนรุ่นน้องสายโกธิกในบริษัทที่เธอก็ได้ถูกไหว้วานให้เข้ามาช่วยเหลืองานแต่งอีกเช่นเคยเจนจึงได้ชักชวนให้น้องสาวไปร่วมงานนี้ด้วยซึ่งมันก็ทำให้เทสได้พบเจอกับจอร์จจนกระทั่งทั้งสองก็ดันได้ปิ๊งรักกันเข้าอย่างจังจากฝีปากความกล้าแอ๊วผู้ชายของเทสที่ทำผลงานออกมาได้อย่างมืออาชีพจนเจนก็แทบไปต่อไม่เป็นทำให้ในคืนนั้นเทสจึงได้สวีทอยู่กับจอร์จท่ามกลางความไม่พอใจของเจนที่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ด้วยเช่นกันจังหวะเดียวกันเควินที่อยู่ในงานปาร์ตี้ด้วยก็ได้เข้ามาทักทายเจนพร้อมกับยื่นคืนสมุดบันทึกให้หญิงสาวรับมันมาอย่างโล่งใจโดยที่ก็ไม่รู้เลยว่าเควินได้ฉีกหน้าตารางงานของเธอไว้สำหรับแอบตามเก็บข้อมูลของเจนเพื่อหวังจะนำไปเขียนคอลัมน์เปิดโปงธุรกิจหากินกับคู่รักของเธอและกับการได้เลื่อนตำแหน่งไปอย่างเลือดเย็นเจนได้กลับมาที่บ้านก่อนน้องสาวพร้อมกับความกระวนกระวายใจเล็กๆจากการที่เทสดันไปดื่มต่อกับจอร์จทำให้เจนนอนไม่หลับและหาอะไรทำระหว่างที่รอ ซึ่งเมื่อเทสได้กลับมา หญิงสาวสุดฮอตก็แสดงออกว่าชอบจอร์จอย่างชัดเจน โดยที่พวกเขาก็ตัดสินใจจะเดทกันท่ามกลางอารมณ์หงุดหงิดของเจน ที่ก็ไม่สามารถแสดงมันออกมาได้ จากการที่เทสเป็นน้องสาวที่เธอรักมาก และเลี้ยงดูแทนแม่มาตั้งแต่เด็ก ส่วนจอร์จก็อยู่ในฐานะเจ้านาย ที่เธอเองก็ไม่กล้าบอกความรู้สึกที่มีกับเขาทำให้เจนจึงได้แกล้งบอกไลฟ์สไตล์ของจอร์จที่แตกต่างกับเทสแบบสุดขั้วให้ได้ฟัง เผื่อว่าน้องอาจจะคิดเปลี่ยนใจ แต่มันกลับทำให้เทสอยากค้นหาเขามากขึ้น และเกิดความตื่นเต้นที่อยากจะทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับเขาเพื่อเอาใจชายหนุ่มไปอย่างผิดคาดไม่นานเจนก็ได้พาเทสมาเยี่ยมหาพ่อที่ร้านขายอุปกรณ์สร้างบ้าน ธุรกิจเล็กๆของครอบครัวตั้งแต่สมัยพวกเธอยังเป็นเด็ก ทำให้เห็นว่าเจนเป็นพี่สาวที่คอยรับผิดชอบเสียสละทุกอย่างให้กับน้องมาเสมอ โดยที่พ่อก็มักจะคอยเอาใจเทสอย่างเห็นได้ชัดด้วยเช่นกัน เรื่องราวดำเนินให้เห็นว่าเจนถูกเควินตือไม่เลิกเพื่อชักชวนไปเดททำความรู้จักกัน จากแผนที่เขาได้เตรียมไว้ อย่างที่เธอก็ไม่สบอารมณ์ หรือยอมทำตามคำขอนี้แต่อย่างใด ส่วนเทสก็เรียกคะแนนจากจอร์จได้เป็นอย่างดี จากข้อมูลที่เจนเผลอพูดออกมาเมื่อคราวก่อนทำให้ชีวิตของเจนในตอนนี้ต้องตกที่นั่งลำบากจากความรักที่ไม่สมหวัง แถมยังมีหนุ่มโรคจิตโทรตามตื้ออยู่ตลอดเวลาในช่วงค่ำของวันหนึ่ง จอชได้เผลอลืมกระเป๋าเงินไว้ที่บริษัท ทำให้เจนจึงได้เร่งตามเอามันมาให้ที่ร้านอาหารหรูแห่งหนึ่ง ก่อนจะได้พบว่าเจ้านายอันเป็นที่รักกำลังเตรียมเซอร์ไพรส์ขอเทสแต่งงานกันอย่างหวานชื่น ท่ามกลางสีหน้าแห่งความผิดหวังที่แทบทำตัวไม่ถูกของเจน จนเธอจำเป็นต้องขอตัวจากออกมาไปโดยปริยาย ซึ่งไม่นานเทสกับจอชก็ได้มาบอกข่าวดีนี้กับพ่อด้วยท่าทางตื่นเต้น พวกเขาเพิ่งรู้จักกันเพียงไม่กี่อาทิตย์เท่านั้น แต่เทสก็ได้แสดงให้ชายหนุ่มได้เห็น ว่าเธอกับเขาช่างเข้ากันได้ดีราวกับกิ่งทองใบหยก จากการที่เทสฝืนทำเรื่องทุกอย่างเพื่อเอาใจจอชมาตลอดหลายอาทิตย์ที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นการเดินป่าปีนเขา กินอาหารมังสวิรัติชีวจิต หรือแม้แต่การแสดงออกว่าเธอรักน้องหมาเอามากๆ ทั้งๆที่เทสไม่เคยชอบมันเลยแม้แต่น้อย และเมื่อพ่อได้รับรู้เรื่องการมั่นหมายของลูกสาว เขาก็ได้เสนอชุดเจ้าสาวเก่าเก็บของแม่ สมบัติอันมีค่าให้กับเทส ซึ่งมันก็เป็นชุดที่เจนเล็งเอาไว้สำหรับงานแต่งของเธอมานานแล้วอีกด้วยทำให้เทสที่ได้รับรู้เรื่องนี้อยู่แล้ว จึงได้มองหน้าพี่สาวเพื่อเป็นการขออนุญาต ส่วนเจนที่ไม่อยากเป็นคนงี่เง่าก็ได้ยินยอมสิ่งนี้ไปอย่างง่ายดายถึงแม้มันจะรู้สึกผิดหวังและเจ็บปวดมากก็ตาม แถมเทสยังขอให้พี่เป็นคนช่วยจัดงานแต่งไปพร้อมกับเธอด้วยทำให้เจนที่อัดอั้นและไม่สามารถระบายเรื่องนี้ให้กับใครได้ ก็ได้ตัดสินใจนัดเจอกับเควินเพื่อชักชวนให้เขามาเป็นเพื่อนดื่มด้วยกัน จากนั้นทั้งสองก็ได้พูดคุยระบายความทุกข์ที่มี ชายหนุ่มจึงได้สอนให้เจนรู้จักการปฏิเสธคนอื่นเสียบ้าง เพื่อที่เธอจะได้ไม่ต้องฝืนใจทำในสิ่งที่ไม่ต้องการนั่นเอง แต่ไม่ว่าจะอย่างไร เรื่องนี้ก็ดูจะเป็นสิ่งที่ยากสำหรับเธออยู่ไม่น้อย ไม่นานการวางแผนงานแต่งของเทสก็ได้เริ่มต้นขึ้น ซึ่งดูเหมือนว่าน้องสาวคนนี้จะได้ขโมยความฝันของพี่ไปเสียแล้ว จากการที่เจนมักพร่ำเรื่องงานแต่งในฝันของตัวเองให้กับเทสได้ฟังอยู่เสมอ ทำให้เทสจึงได้ใช้ความคิดจากพี่ไปจัดจองทุกอย่างตามที่เจนเคยได้พูดเอาไว้ แม้กระทั่งร้านอาหารเรือนแพสำหรับจัดงานเลี้ยง เทสก็ได้เลือกร้านที่เจนได้คิดไว้ให้กับงานของตัวเอง โดยที่เจนก็ไม่สามารถทำลายความรู้สึกของน้องได้ ถึงต่อให้เธอจะรู้สึกใจสลายไปแล้วก็ตาม ระหว่างนั้นเจนก็ได้นำเรื่องนี้ไประบายกับเคซี่ ซึ่งเพื่อนก็ได้ต่อว่าถึงความใจอ่อนของเจน และหงุดหงิดกับเทสที่คอยเอาแต่ใจมาตั้งแต่ไหนแต่ไร โดยไม่เคยสนใจความรู้สึกของพี่สาวเลยแม้แต่น้อย ขณะที่เจนกำลังพาน้องสาวกับจอชไปเลือกเค้กสำหรับงานแต่งอยู่นั้น จู่ๆเควินก็ได้โผล่เข้ามาทักทายเทส เพราะในวันนี้เขามีนัดสัมภาษณ์บ่าวสาว เพื่อนำไปเขียนคอลัมน์ข่าวงานแต่งเหมือนอย่างทุกครั้งทำให้เจนได้รับรู้ว่าแท้จริงแล้วมัลคอมดอย นักเขียนที่เธอปลาบปลื้มมาโดยตลอดเป็นนามปากกาของเควิน ซึ่งมันก็ชวนทำให้เจนรู้สึกไม่พอใจเล็กๆ จากการที่เควินไม่เคยบอกเรื่องนี้ให้เธอได้รับรู้ แถมเขาเองก็ยังแสดงทัศนคติที่เหมือนจะเกลียดงานแต่งเสียด้วยซ้ำทำให้เจนไม่เข้าใจถึงการกระทำของเควินเท่าไหร่นัก แต่เมื่อหลังจบการสัมภาษณ์บ่าวสาวในครั้งนี้ ชายหนุ่มก็ได้ถือโอกาสมาหาเจนที่อพาร์ตเมนต์ด้วยคำกล่าวอ้างว่าเขาจำเป็นจะต้องเก็บข้อมูลจากเธอด้วย ก่อนที่เขาจะได้เหลือบไปเห็นตู้เสื้อผ้าของสะสมของเจน ที่เต็มไปด้วยชุดเพื่อนเจ้าสาวจากงานต่างๆมากมาย ซึ่งเขาก็ไม่รอช้าที่จะกล่าวแซวในความบ้าที่เจนเก็บชุดสุดเฮยพวกนี้เอาไว้ เพราะพวกมันถูกสร้างมาเพื่อให้เจ้าสาวกลายเป็นคนที่สวยกว่า และเด่นกว่าเมื่อได้ยืนเทียบกัน เจนที่กำลังถูกทำลายความเชื่อมั่นจึงได้เถียงสุดใจ ว่าชุดเหล่านี้ต่างรวบรวมความทรงจำของแต่ละงานเอาไว้ และมันก็ไม่ได้เฮยเหมือนอย่างที่เขาคิด เควินจึงได้ท้าทายให้เจนแสดงให้เห็นว่าสิ่งที่เธอพูดคือเรื่องจริง จากนั้นหญิงสาวก็ได้เริ่มเปลี่ยนชุดที่เธอเคยไปกว่า ยี่สิบเจ็ด งาน พร้อมเล่าประวัติของมันด้วยท่าทางหลงไหลปนสนุกสนาน โดยมีเควินคอยถ่ายภาพแต่ละชุดที่เธอใส่เก็บเอาไว้ไปอีกด้วย ซึ่งเจนก็ได้บอกว่าเธอไม่เคยแคร์ว่าใครจะให้ใส่ชุดตลกแค่ไหน เพราะมันเป็นวันของพวกเขาไม่ใช่วันของเธอ แถมยังเชื่อว่าสักวันถ้าถึงคราวของตัวเอง ผู้คนเหล่านั้นก็จะมาเพื่อเธอแน่นอนวันถัดมาเจนได้ไปที่อพาร์ตเมนต์ของจอร์จและได้พบว่าเทสกำลังแอบว่าจ้างเปโดรน้องชายบุญธรรมของเขาทำความสะอาดบ้าน ในขณะที่จอร์จไม่อยู่ โดยที่เด็กหนุ่มก็ได้บอกกับเจนอย่างตื่นเต้น ถึงการที่ตัวเองกำลังได้เริ่มต้นธุรกิจทำความสะอาดเป็นครั้งแรกทำให้เจนต้องหันมาตำหนิน้องสาวด้วยความไม่พอใจ เพราะจอร์จรักและห่วงเปโดรมากกว่าสิ่งใด เทสจึงได้ขอให้พี่เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับด้วยท่าทางไม่รู้สึกร้อนหนาวไปอีกด้วยระหว่างนั้นเควินก็เริ่มถูกเจ้านายตามจิกถึงงานเขียนคอลัมน์ใหม่ของเขา แต่ชายหนุ่มที่เพิ่งได้รู้จักเจนมากขึ้น ก็เริ่มเกิดความละอายใจที่จะนำเรื่องของเธอไปแฉ เพราะทุกอย่างไม่ได้เป็นเหมือนอย่างที่เขาคิดไว้ตั้งแต่แรก ทำให้เควินจึงได้บอกว่าเขายังทำงานไม่เสร็จ เพื่อผลัดวันส่งต้นฉบับ และอยากทำความรู้จักกับเจนให้ได้มากไปกว่านี้เรื่องราวดำเนินให้เห็นว่าเควินมักตามติดชีวิตของเจนบ่อยขึ้น โดยใช้เหตุผลของการเขียนข่าวเทสกับจอร์จมาเป็นข้ออ้าง อย่างที่ทั้งสองก็ยังคงเป็นไม้เบื่อไม้เมา คอยถกเถียงเกี่ยวกับความคิดด้านงานแต่งที่แตกต่างกันอยู่เสมอ ซึ่งเจนก็ได้หลุดถามออกไปอย่างประชดประชัน ว่าเหตุใดเขาถึงได้ดูเกลียดงานแต่งนัก ทางทางที่มันก็สวนทางกับงานเขียนที่เขาทำอยู่เป็นอย่างมาก ชายหนุ่มจึงได้ตอบด้วยท่าทางไม่ใส่ใจ ปนสีหน้าฝืนยิ้มเล่าบอกถึงอดีตที่เขาถูกเจ้าสาวทิ้ง แถมเธอยังหนีไปกับเพื่อนสนิทของเขาทำให้เควินไม่เชื่อเรื่องการแต่งงานนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ท่ามกลางสายตาของเจนที่ก็รู้สึกผิดและเห็นใจเขาอยู่ไม่น้อย ซึ่งไม่นานเควินก็จำเป็นจะต้องส่งต้นฉบับที่ไม่สมบูรณ์ให้กับเจ้านายได้อ่านก่อนด้วยความคาดหวังว่าเขาอาจจะสามารถยื้อเวลาให้ตัวเองได้แก้งานเขียนทุกอย่างใหม่ได้แต่แล้วทุกอย่างก็กลับผิดคาดเพราะงานเขียนที่ส่งไปดันเป็นเรื่องดราม่าที่ถูกใจบอกเข้าอย่างจังแถมเธอก็ได้เสนอที่จะตีพิมพ์ลงหน้าหนึ่งในวันอาทิตย์ที่ใกล้จะมาถึงนี้เควินหยุดชะงักกับสิ่งที่ได้ยินก่อนจะกล่าวขอร้องเลื่อนเวลาการตีพิมพ์โดยเหตุผลว่าเขายังรู้จักเจนไม่ดีพอเพราะเธอเป็นมากกว่าเพื่อนเจ้าสาวธรรมดาคนหนึ่งที่คอยหากินกับธุรกิจงานแต่งและอยากให้คอลัมน์นี้สมบูรณ์แบบมากกว่าเดิมทำให้สุดท้ายเจ้านายก็ได้ใจอ่อนยอมต่อเวลาให้ไปในที่สุดทางฝั่งของเจนในเวลาเดียวกันจอชได้นัดเธอมาชิมอาหารตัวอย่างที่ร้านเพื่อช่วยเลือกเมนูสำหรับงานแต่งของเขาเพราะในตอนนี้เทสกำลังไปเข้าคอร์สสปาเจ้าสาวอยู่และก็ดูเหมือนว่าเจนจะมีความสุขเป็นอย่างมากเมื่อได้อยู่กับชายในฝันเพียงสองคนและได้ทำตัวเหมือนเป็นเจ้าสาวเสียเองจังหวะเดียวกันเควินก็ได้โผล่เข้ามาซึ่งเขาก็ได้เห็นสีหน้ามีความสุขของเจนและพอจะเดาได้ว่าเธออาจจะมีใจให้กับจอชก่อนที่พวกเขาจะได้เข้าไปทักทายกันแต่แล้วก็ถึงเวลาที่จอชจำเป็นต้องเร่งไปงานเลี้ยงกับเทสต่อส่วนเจนก็ต้องไปเลือกแบบผ้าสำหรับจัดงานทำให้เควินได้เอ่ยอาสาที่จะไปเป็นเพื่อนเธอโดยที่ในตอนแรกหญิงสาวก็ได้กล่าวปฏิเสธไปในๆแต่เมื่อจอชได้กล่าวเห็นด้วยกับเรื่องนี้มันก็ทำให้เจนจำใจจะต้องขับรถไปกับเควินไปอย่างเลี่ยงไม่ได้ระหว่างทางกลับในดึกคืนนั้นทั้งสองต้องฝ่าพายุฝนที่ตกกระหน่ำลงมาอย่างหนักซึ่งเควินก็เริ่มเปิดพูดถึงประเด็นรักสามเศร้าของเจนที่เขาได้เห็นแถมยังค่อนข้างประหลาดใจในความเป็นแม่พระเกินพอดีที่เธอก็ไม่เคยทำเพื่อความต้องการของตัวเองจริงๆเลยสักครั้งแต่เจนที่ไม่คิดเช่นนั้นก็ได้เริ่มถกเถียงกับเขาไปมาจนกระทั่งรถของเธอได้เสียหลักตกลงไปข้างทางและไม่สามารถหลุดออกมาจากหล่มโคลนได้ทำให้ทั้งสองต้องเดินตากฝนไปยังบาร์เล็กๆที่อยู่บริเวณไม่ไกลเพื่อขอใช้โทรศัพท์แต่พายุฝนก็ได้ตัดสัญญาณทุกอย่างให้ตายสนิทในขณะที่เควินก็เริ่มสั่งเครื่องดื่มด้วยท่าทางสุดชิลเจนที่เห็นเช่นนั้นก็หันมาโวยวายอีกครั้งก่อนที่ชายหนุ่มจะได้บอกว่าในเมื่อเราไม่สามารถแก้ไขอะไรในตอนนี้ได้ก็ควรจะอยู่เพื่อสนุกไปกับมันน่าจะดีกว่าพร้อมชวนเธอมาดื่มแก้หนาวไปด้วยกันจากนั้นเพียงไม่นานฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ก็เริ่มทำงานสองหนุ่มสาวได้ร้องเพลงเต้นรำกันอย่างสุดเหวี่ยงท่ามกลางผู้คนมากมายที่ก็ต่างสนุกกับพวกเขาไปด้วยเช่นกันและด้วยบรรยากาศต่างๆที่พาไปก็ทำให้พวกเขาได้ลงเอยด้วยการมี something กันบนรถไปในที่สุดเช้าวันถัดมาเจนตื่นขึ้นเมื่อเห็นเควินนำกาแฟมาให้เธอกล่าวอย่างเขินอายเล็กน้อยว่าตัวเองไม่เคยทำเรื่องนี้กับใครมาก่อนเควินยิ้มรับด้วยคำพูดที่เขารู้เรื่องนี้ดีเพราะเธอมัวแต่พร่ำบอกเรื่องนี้ตลอดทั้งคืนจากนั้นทั้งสองก็ได้มากินมื้อเช้าด้วยกันที่ร้านอาหารแถวนั้นระหว่างรอรถลากแต่แล้วพนักงานเสิร์ฟก็ได้เข้ามาทักเจนพร้อมกับยื่นหนังสือพิมพ์ที่มีข่าวของเธอลงหน้าหนึ่งด้วยพาดหัวที่เขียนว่าเพื่อนเจ้าสาวที่ไม่มีวันได้เป็นเจ้าสาวโดยมัลคอมดอยซึ่งมันก็เป็นบทความเก่าที่หัวหน้าได้สั่งตีพิมพ์โดยไม่ถามเควินมาก่อนทำให้ชายหนุ่มพยายามจะแก้ตัวเพื่ออธิบายเรื่องทุกอย่างแต่เจนที่เสียความรู้สึกไปแล้วก็ได้ตบหน้าของเขาพร้อมขอตัวจากไปด้วยความผิดหวังในทันที หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ เควินได้เข้าไปพูดคุยกับหัวหน้า เพื่อบอกถึงความไม่พอใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น แต่เขาก็โดนตอบกลับมา ว่าควรเปลี่ยนเป็นคำขอบคุณน่าจะดีกว่า เพราะคอลัมน์นั้นได้ลงหน้าหนึ่งเต็มๆ ในหนังสือพิมพ์ฉบับวันอาทิตย์ที่นักเขียนคนไหนก็ต่างต้องการ แถมในบทความก็ไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องของเจนที่เควินได้เขียนวิจารณ์ เพราะเขาได้เขียนพ่วงไปถึงน้องสาวอย่างเทส ที่กำลังจะเป็นว่าที่เจ้าสาวจอมเอาแต่ใจ ซึ่งเมื่อเทสได้อ่านมัน เธอก็เริ่มฉุนขาดขึ้นมา พร้อมกล่าวโทษเจนที่เป็นคนให้ข้อมูลต่างๆกับเขาด้วยท่าทางหัวเสียเป็นอย่างมาก ระหว่างนั้นเควินยังคงโทรตามง้อขอแก้ตัวกับเจนไม่เลิก แต่ไม่ว่าจะอย่างไร เธอก็ยังไม่ยอมรับสายเขาอยู่ดี ขณะที่เจนแวะไปดูเทสลองชุดเจ้าสาวที่ร้าน เธอก็ต้องกลับช็อกสุดตัว เมื่อได้เห็นว่าน้องสาวได้ทำลายเปลี่ยนแบบชุดของแม่ไปเสียแล้ว ด้วยเหตุผลว่าของเดิมมันดูเชยจนเกินไปทำให้เจนที่ทนไม่ไหว ก็ได้ระเบิดอารมณ์ออกมาว่าเธอจะไม่ทนกับเรื่องนี้อีกต่อไปแล้ว พร้อมให้โอกาสเทสไปบอกความจริงกับจอชในทุกเรื่องที่กำลังปิดบังเขาอยู่ เพราะไม่เช่นนั้นเธอจะเป็นคนบอกเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ก่อนที่เจนจะขอตัวจากไปด้วยความหัวเสียในทันที และเมื่อถึงช่วงงานเลี้ยงก่อนงานแต่ง เทสก็ยังไม่ยอมบอกความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่อย่างใด ทำให้สุดท้ายเจนจึงได้ตัดสินใจเปิดโปงน้องสาวของตัวเอง ต่อหน้าแขกทุกคนภายในงาน ด้วยหลักฐานภาพสไลด์โชว์ที่เธอได้เก็บรวบรวมวีรกรรมแสบๆของเทสมาทั้งหมด รวมไปถึงการว่าจ้างให้เปโดรน้องชายของจอสทำความสะอาดบ้านแทนในระหว่างที่เขาไม่อยู่อีกด้วย ซึ่งเด็กชายก็ได้ขึ้นไปพูดยืนยันเรื่องนี้ด้วยท่าทางภาคภูมิใจ ที่เทสได้ให้เขาเริ่มธุรกิจนี้เป็นคนแรกทำให้จอชที่รับไม่ได้กับการโกหกของเทสก็ได้ขอยกเลิกงานแต่งทั้งหมด อย่างที่เทสก็ไม่สามารถจะเข้าไปพูดให้เขาเปลี่ยนใจได้ด้วยเช่นกัน ซึ่งเคซี่ที่ได้เห็นเช่นนั้น ก็ได้เข้ามาพูดเชิงตำหนิว่าเจนอาจจะทำรุนแรงเกินไปหน่อย เพราะถ้าหากมันเป็นเรื่องที่ทำให้รู้สึกสะใจจริงๆ เจนก็ต้องรู้สึกดีกับมันไปนานแล้ว หญิงสาวมองหน้าเพื่อนซีทั้งน้ำตา เพราะเธอกำลังยืนหยัดเพื่อตัวเองเป็นครั้งแรก แต่มันกลับไม่ได้รู้สึกเหมือนอย่างที่คิดก่อนจะเร่งขอตัวจากออกไปด้วยความสับสน จังหวะเดียวกันเควินที่แอบเข้ามาในงานและได้เห็นทุกอย่าง ก็ได้ตามเข้ามาให้กำลังใจเธอ เพราะดูเหมือนว่าเจนจะสามารถหลุดพ้นจากความเป็นแม่พระที่คอยฝืนทำสิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการออกมาได้แล้ว แต่หญิงสาวที่ไม่สบอารมณ์ก็ได้ไล่ให้เควินอย่าได้เข้ามายุ่งเรื่องของเธอ จากนั้นชายหนุ่มก็ได้กล่าวขอโทษถึงเรื่องที่ผ่านมา พร้อมสารภาพความรู้สึกทุกอย่างที่มีด้วยท่าทางจริงจังอย่างที่มันไม่เคยเป็นมาก่อน ซึ่งเควินก็ได้ขอตัวจากไป เพื่อให้เธอได้ลองคิดทบทวนดูอีกครั้งหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ เควินก็ได้เลื่อนตำแหน่งตามฝัน แต่มันกลับไม่ได้สร้างความสุขให้เขารู้สึกดีขึ้นมาเลยแม้แต่น้อย ระหว่างนั้นพ่อก็ได้ขอร้องให้เจนเข้าไปคืนดีกับเทส เพราะเขาไม่อยากเห็นลูกสาวทั้งสองต้องมีเรื่องบาดหมางกัน แต่เมื่อสองพี่น้องได้เจอกัน พวกเธอก็เกิดมีปากเสียงระบายความอัดอั้นออกมากันยกใหญ่ ก่อนที่เทสจะได้สารภาพว่าเธอพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เป็นเหมือนพี่ และเจนก็ควรหยุดดูแลทุกคนแทนแม่ได้แล้ว เพราะเธอคือพี่สาวไม่ใช่แม่ และควรมีชีวิตเพื่อตัวเองซึ่งด้วยคำพูดนี้ก็ทำให้เจนได้ตัดสินใจ โละชุดเพื่อนเจ้าสาวทั้งหมดในตู้ทิ้งด้วยความใจหายเล็กๆเพื่อเริ่มต้นชีวิตที่แท้จริงของตัวเองเธอได้เข้าไปสารภาพความรู้สึกกับจอชและได้ขอจูบเขาเพื่อยืนยันความรู้สึกของตัวเองแต่มันกลับไม่ได้สร้างความวูบวาบใดๆให้กับพวกเขาเลยทั้งสองจึงได้ตัดสินใจที่จะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันโดยที่เจนก็ได้ขอลาออกจากงานเพื่อที่เธอจะได้ไม่ต้องคอยอยู่เกรงใจเขาอีกจากนั้นหญิงสาวก็เริ่มคิดขึ้นมาได้ว่าตัวเองควรจะไปหาใครซึ่งเธอก็เร่งไปยังงานแต่งแห่งหนึ่งที่เควินต้องไปเขียนข่าวก่อนจะได้ขึ้นพูดสารภาพความรู้สึกที่มีบนเวทีเพื่อประกาศตามหาตัวของเควินจากนั้นไม่นานทั้งสองก็ได้พบเจอกันและได้ลงเอยด้วยการจูบกันอย่างหวานซึ้งหนึ่งปีต่อมาเจนได้จัดงานแต่งงานที่เป็นของเธอแล้วจริงๆกับเควินในขณะที่จอชกับเทสดูเหมือนจะได้ปิ๊งรักกันอีกครั้งจากการที่เทสได้ลบคราบสาวสวยเอาแต่ใจไปจนหมดสิ้นทำให้พวกเขาได้เริ่มทำความรู้จักกันใหม่อย่างที่ก็ไม่ต้องคอยมีเรื่องปิดบังกันอีกต่อไปและเมื่อเข้าสู่ช่วงพิธีก็เผยให้เห็นว่าเพื่อนเจ้าสาวกว่า ยี่สิบเจ็ด คนจากงานแต่งที่เจนเคยได้ช่วยเหลือเอาไว้ได้รวมใจกันสวมชุดเพื่อนเจ้าสาวของพวกเธอมารวมเป็นสักขีพยานตามคำที่เจนเคยได้บอกเอาไว้ว่าสักวันคนเหล่านี้จะต้องมาเมื่อถึงวันของเธอซึ่งพวกเขาก็เป็นเช่นนั้นเพราะในที่สุดก็ถึงคราวของเธอแล้วจริงๆสองบ่าวสาวได้ยอมรับคำสาบานตนต่อหน้าบาทหลวงก่อนจะได้โน้มจูบกันอย่างมีความสุขท่ามกลางบรรยากาศอันแสนอบอุ่นอย่างที่เจนก็ได้วาดฝันเอาไว้และหนังของเราก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็สามารถเข้ามาพูดคุยหรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยและในคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะและก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องของเราหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ SailorB Channel ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ